สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ จะมีเกณฑ์การโยกย้ายในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปได้ตำแหน่งมหาอุจนั้น จะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ จนถึงต้นต้นเดือนมีนาคมนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ในภพสุภะของท่านนะคะ มีดวงดาวทั้งหมด สี่ ดวงเลยนะคะ โคจรอยู่ในภพนี้ค่ะ ภพสุภะก็หมายถึงภพที่ทำอะไรแล้วนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือหมายถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านนะคะ ก็แสดงว่าดาวทั้งหมด สี่ ดวงที่โคจรอยู่ในภพนี้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จมีดาวดวงไหนบ้างนะคะ ดาวที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ ก็จะหมายถึงนะคะภพวินาศแล้วก็หมายถึงภพปัตตนิภพปัตตนิก็หมายถึงนะคะ หุ้นส่วนคนรักของท่าน เพศตรงกันข้าม หรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านไปมี connection ด้วยนะคะ ในเมื่อโคจรนะคะไปได้ตำแหน่งนะคะ มหาอุจเช่นนี้ก็แสดงว่านะคะ คู่ครองคนรักของท่านนะคะ อาจจะได้ เกียรติ หรือคู่ครองคนรักของท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน หรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยนะคะ มีความมั่นคงนะคะ มีเกียรตินะคะ หรือหุ้นส่วนที่ท่านมี connection ด้วยนะคะ ก็เป็น หุ้นส่วนที่มีชื่อเสียง เป็นหุ้นส่วนที่มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ หรือเป็นหุ้นส่วนนะคะ ที่ได้รับเกียรติยกย่องนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีดวงดาวโคจรอยู่ในภพสุภะด้วยค่ะ เรามาดูเลยนะคะ ก็คือดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธดวงนี้ก็หมายถึงการเงิน และอีกเรือนหนึ่งนะคะ ก็หมายถึงนะคะภพปุตตะของท่านก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่าหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ หรือแม้แต่คนรักของท่านนะคะ มีเกณฑ์ไปได้เด่นไปได้ดีก็จริงนะคะ แต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมนั้นนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของคำพูด ระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะคะ คำพูดของท่านนะคะ อาจจะกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องการเงินหรือธุรกิจที่ท่านจะเริ่มทำในช่วงแรกๆนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือในช่วงนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือกำลังจะมีการลงทุนหุ้นส่วนกับใคร หรือกำลังจะไปทำงานกับธุรกิจกับใครนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ถ้ามีเกณฑ์การเจรจาอะไรนะคะ หรือมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาอะไร ท่านผู้ชมก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยนะคะ เพราะตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เปราะบางมากๆเลยนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้อีกเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีดาวพระศุกร์ใช่ไหมคะดาวพระศุกร์ก็โคจรเข้าไปอยู่ใน ตรงจุดภพสุภะด้วยดาวพระศุกร์นี้นะคะก็หมายถึงนะคะตัวตนของท่านเองและอีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพอริก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าท่านมีอุปสรรคปัญหาท่านอาจจะมีปัญหาของสุขภาพร่างกายของท่านก็เป็นไปได้แต่ดาวดวงนี้นะคะมีตำแหน่งเทวีโชคแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในช่วงระยะเวลานี้ที่ท่านทำเลยนะคะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ท่านก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้แต่หลังจากวันที่สองไปแล้วนะคะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ค่ะก็โคจรเข้าไปอยู่ในการงานของท่านนะคะก็แสดงว่าจะมีปัญหาช่วงระยะแรกๆเท่านั้นเองนะคะที่ควรจะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากวันที่สองไปแล้วนะคะจะเห็นว่าได้พบการงานของท่านนะคะมีดวงดาวสะพัดมากๆเลยนะคะส่งผลดีให้กับท่านค่ะก็แสดงว่าในช่วงระยะหลังจากวันที่สองมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่หกเมษายนนะคะการงานของท่านพรั่งพรูเข้ามาเลยนะคะมีงานมากมายที่เข้ามารวมไปถึงนะคะในวันที่สามสิบมีนาคมค่ะดาวพระราหูซึ่งหมายถึงภพการงานของท่านก็โคจรนะคะ ออกจากทับลัคนาของท่านมาอยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเทวีโชคก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านนะคะมีการขยับเขยื้อนไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ การพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ หก เมษายน ปี หกห้า นี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะมีดาวพระอังคารโดดเด่นนะคะได้ตำแหน่งมหาอุดในภพสุภะนั้นส่งผลดีให้กับท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นคนรักของท่านหรือไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านไปมี connection ด้วยนะคะเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นบริษัทที่ มีคนนับหน้าถือตาเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ และรวมไปถึงนะคะคนรักของท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคลิปนี้เป็นการนำเอาลัคนาราศีพฤษภค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะขอให้การงานมั่นคงขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีหุ้นส่วนที่ดีๆ และก็การงานมั่นคงนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ